สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมาเปิดขายนะคะ เป็นงานมีดเหน็บใบข้าวขนาดใบสิบสามนิ้วนะคะ และก็งานมีดเหน็บเดินป่าขนาดใบเก้านิ้วนะคะ และจะมีงานมีดอีโต้ขนาดใบสิบสองนิ้วครึ่งค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาดูทีละเล่มละเล่มนะคะ อ่ะงั้นมาเริ่มกันที่มีดเหน็บใบข้าวก่อนนะคะ มีดเหน็บใบข้าวขนาดใบยาว เล่มนี้ขนาดใบยาวสิบสองนิ้ว หกหุ่นนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สองนิ้วหนึ่งหุ่นนะคะ ขนาดสันหนาอยู่ที่หกมิลค่ะ ด้ามฝักเป็นไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ ขนาดด้ามยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่เล่มละ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาท อ่าอันนี้เป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ อ่ามาที่เล่มที่สองนะคะ ขนาดใบยาวสิบสามนิ้วครึ่งนะคะ ด้ามจะยาวอยู่ที่แปดนิ้ว ครึ่งค่ะ อ่าตัวนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ งานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี ทั้งหมดนะคะ ชุดนี้ อ่าถ้าใครชอบสี ไม้ออกแดงๆหน่อยก็จะเป็นเล่มนี้นะคะ ขนาดใบยาวสิบสามนิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะ ขนาดด้ามยาวอยู่ที่แปดนิ้วครึ่งนะคะ ตอกโลโก้ขอให้รวย อ่า ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท มีเล่มที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกโอน ทางเรามีบริการเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะ อ่า แล้วก็จะมาที่งานมีดเหน็บเดินป่านะคะ ขนาดใบจะยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งนิ้วหกหุ่นนะคะ ส่วนสันมีดหนาอยู่ที่ห้ามิลค่ะ ห้ามิลเรียวปลาย และขนาดด้ามจะยาวอยู่ที่หกนิ้วนะคะ อ่ะตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันความคมทุกเล่มเลยค่ะ ตอกโลโก้ขอให้รวยนะคะ อ่ามีราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ มีห้าเล่ม อ่ะมาที่งานมีดโต้ปลายตัดนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ ส่วนตัวด้ามยาวอยู่ที่ เก้านิ้วหกหุนค่ะ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วหนึ่งหุนนะคะ ขนาดสันหนาหกมิล ด้ามฝักเป็นไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อ่าตอนนี้ทางร้านเราก็ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ขนาดใบเก้านิ้วนะคะ ราคาหนึ่งเล่มอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้ารับสองเล่มนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่าส่วนรุ่นนี้นะคะ เป็นงานมีดเหน็บใบข้าวขนาดใบสิบสามนิ้วนะคะ อ่ะตัวนี้ราคาหนึ่งเล่มอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้ารับสองเล่ม ราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ อ่ะส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ เพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ หรือว่าติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก สาม ห้า เฟซบุ๊ก นะคะ จอยจิราภานะคะ ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย แอล วาย เก้า เก้า สอง ค่ะ ส่วนช่องทางการโอนเงินนะคะ โอนเงินได้ที่บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ธนาคารกรุงเทพจิราภาโพตาเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ